แล้วเราจะหลุดจากตรงนี้ยังไง อืม แล้วทำไมถ้าบอกอัตโนมัติ ฉันเนี่ยนะ คิดแต่เรื่องดีๆนะ ดูแต่เรื่องดีๆ แต่มันไม่มีเรื่องดีให้เข้ามาให้ฉันเห็นเลย ทำไมเมื่อไหร่จะเป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นการบังคับ ขู่เข็นหรือพยายาม ผิด โอเคไหม ตั้งโจทย์ไว้ก่อนนะ บังคับ นะ หรือ เอ่อ เรียกว่าอะไร อืม พยายามแล้วกันเนาะ อืม พยายามนะ ผมไม่อยากให้ทุกคนบังคับและพยายาม ไม่มีเรื่องบังเอิญ ถูกกำหนดมาแล้วก็จริง แต่เรานี่แหละเป็นคนกำหนดเอง นะ เราเป็นคนกำหนดเอง นะ ไม่มีใครบันทึกสิ่งที่คุณทำไม่ดีไว้นอกจากตัวคุณเอง นะ อ่า ยกเว้นแบบไอ้ เอ่อ ถ้าเราเป็นมนุษย์ป้าแล้วมีคนมาถ่ายคลิปอะไรเราก็มีคนบันทึก อันนี้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่หมายถึงว่าบันทึกความดีและไม่ดีของเราเนี่ย นะ มันเป็นอัตโนมัติ แล้วทีเนี้ยเราต้องมาอะไร ชั่งน้ำหนักละ ว่าฝั่งไหนมัน มัน มันเยอะกว่ากันน่ะ อ่า กราฟฝั่งไหนมันขึ้นกว่ากัน หรือกราฟฝั่งไหนมันลงกว่ากัน อ่า เราต้องมาชั่งน้ำหนักสิ ซึ่งกว่า แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ ของโลกของเราใบนี้ ใส่แต่เรื่องไม่ดี ผมไม่ได้บอกว่าโลกใบนี้มีเรื่องไม่ดีเต็มไปหมด แต่เขาพยายาม มันมีสื่อหลายๆอย่างที่เสนอรวมถึงเพื่อนคนรู้จักครอบครัวเราก็ได้รับมาเหมือนกัน รอบข้างเรานะ ก็ได้รับสื่อมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีแต่เรื่องไม่ดี เช่น อ่ะ ผมเอาแบบใกล้ตัวเลย นะ เอ่อ ถ้าสมมุติสร้างบ้านนะ เวลาเขาลงข่าวนะ หรือเวลาเขานำเสนอเรื่องราวต่างๆ เขาจะบอกว่าบ้านอันนี้ทรุดโทรม อันนี้หนี้สินพุ่งสูง อ่า นะ อะไรวัยรุ่นสร้างตัวเจ๊งกันไปหมดนู่นนี่นั่นจะเป็นแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงคือ ทำไมไม่ลงข่าวว่า วิธีนะ สร้างบ้านอย่างนั้นอย่างนี้นะ หรือว่าเราจะมาทำยังไงเพื่อจะอย่างนั้นอย่างนี้ เอาคนที่มีความรู้มาช่วยเผยแพร่ ถ้าสื่อต่างๆเป็นแบบนี้หมดมันจะดีมาก นะ เราก็เลยต้องโฟกัส เวลาเราโฟกัสต่างๆเนี่ย เราไปโฟกัสเหตุปัจจุบัน ที่คุณมอง เช่น รายการโหนนั้น เรื่องของคนอื่น เห็นหน้าเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบ เห็นหน้าคนที่เราแอบชอบ แอะก็มีนะ แล้ว แล้วตัวเราก็หลงเข้าไป อยู่ตรงนี้ เกาะอยู่ตรงนี้ เราเลยไม่ได้มา มาอะไรครับ กำหนดชีวิตตัวเอง อยู่ตลอดเวลา ผู้ได้จะงง คำว่ากำหนดชีวิตตัวเอง มันก็จะย้อนกับคำนี้นะครับ นักเรียนที่เรียน สิบห้า วันกับผม หลายๆคนนะ จินตนาการไม่ได้ ในที่นี้ด้วย ยังบางคนไม่เคยเรียน แล้วรู้สึกว่าจินต ใครในที่นี้อ่ะยอมรับก่อน ที่รู้สึกว่าตัวเองจินตนาการไม่ได้ อืม จินตนาการไม่ได้หรือยากมาก อ่ะ ยาก รู้สึกว่ามันยากมาก เวลาฉันจะจินตนาการทีเนี่ย เพราะต้นกำเนิดของกฎแรงดึงดูด คือการจินตนาการ นะ ผมบอกคีย์ก่อน วันนี้อาจจะแบบไม่ได้เรียบเรียงมานะครับ เพราะว่าอยากไลฟ์ก็ขึ้นไลฟ์เลยนะ เลยอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะ แต่ผมจะพยายามบกหรือกระชับให้ที่สุด เพราะว่าจะไลฟ์ไม่นานเราจะมากันแบบกระชับสั้นๆเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเข้านอนพร้อมกัน จินตนาการคือต้นกำเนิด เออ ไม่เอาดีกว่า ต้นเหตุดีกว่า แหม มันจะยิ่งใหญ่ไป คือต้นเหตุของกฎแรงดึงดูด โอเคนะ ต้นเหตุเกิดจากจินตนาการ พูดอย่างนี้ กุเต ฉันก็เคยจินตนาการนะว่าฉันน่ะรวยร้อยล้าน รวยหมื่นล้าน ขับรถสปอร์ตนะ อ่า มีบ้านหลังใหญ่ มันเป็นต้นเหตุนะ ทำไมมันไม่ได้ เพราะความเป็นจริงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการดำเนินชีวิตในวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไป เราใช้จินตนาการของเรากับเรื่องอะไรรู้ไหม เห็นบิลค่าไฟมา จินตนาการมาแล้วว่าต้องจ่ายนะ เห็นวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบ เออ พรุ่งนี้สิบ อ่ะ สมมติวันที่ ยี่สิบ อ่ะ ต้องจ่ายเงิน เอ่อ ค่าอันนั้นค่านี้ เราจินตนาการไปถึงวันที่ ยี่สิบ อีกแล้ว เห็นภาพตัวเองกำลังจ่ายตังค์ แล้วก็ไม่อยากจ่าย สักพักหนึ่งนั่งนั่งอยู่นึกขึ้นได้นะ นึกขึ้นได้ว่ามีหนี้สินนะ นึกขึ้นได้อีกแล้วว่ามีหนี้บ้าน อ่ะ สมมุตินะมีหนี้ค่าบ้านนะ อยู่ดีๆคุณนึกขึ้นได้เฉยเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ เออ อยู่ดีๆคุณนึกขึ้นได้เลยว่า เฮ้ย ฉันเป็นหนี้ เฮ้ย ฉันไม่ชอบอีนี่ เฮ้ย ไอ้นั่นมันจะมาว่าฉัน เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารเนี่ยต้องส่งงานหัวหน้า เฮ้ย คุณคิดถึงแต่เนี่ย เนี่ย มันจินตนาการเป็น เป็นอะไร อัตโนมัติ เห็นไหม เริ่มเห็นคีย์ยัง เนี่ยคุณนั่งฟังผมอยู่เนี่ย บางทีคุณก็วิ่งไปแล้วอัตโนมัติเลย ว่า แม่ หิวอะ อยากกินอะไรซะหน่อย นะ ถ้าได้อย่างนั้นก็คงจะดี นะ มันก็ยังเป็นเรื่องดีนะ บางคนคิดไปแล้ว พรุ่งนี้ต้องคุยกับหัวหน้ายังไงล่ะทีนี้ นะ ฉันจะทำยังไง เอาแล้วคิดถึงเหตุการณ์ ข้างหน้า พอเหตุการณ์ข้างหน้าไม่ไม่เท่าไหร่นะ คิดถึงเรื่องที่แย่ที่สุด ผมเคยนะครับ <coughs> เออตอนมีช่วงหนึ่งผมบ้าการทำธุรกิจมาก บ้าการเออ เขาเรียกว่าการบริหารอ่าไปดูคนเก่งๆ ไปดูคนจบเมืองนอก คนเรียน เอ็ม บี เอ นะครับ เขาบอกว่าเวลาเราจะควบคุมคนหรือดูแลกิจการเนี่ย เมื่อเราคิดไปถึงจุดที่แย่ที่สุดของกิจการแล้วเราจะป้องกันนะ เหตุที่จะทำให้เราเอ่อล้มได้ล้มได้ดีหรือจะไม่เกิดเหตุนั้น เพราะเราได้ป้องกันเหตุแย่ๆตรงนั้นแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดนะ ไม่ได้บอกว่ามันผิดเลย แต่ เมื่อเราเข้าไป จะเปิดกิจการ ผมอยากจะเปิดเช่นช่วงนี้เขาฮิตอะไร อาชาไข่มุกสมมุติ อยากเปิดชาไข่มุก เอาแล้วไปดูสเก็ตดูมาไปดูไปการทำแคนวาสนู่นนี่นั่นนะนี่นี่นี่ต้องมีป้องกันเงินรั่วไหลอย่างนั้นอย่างนี้ดีดีมาก แต่ มันฝังเข้าไปแล้ว เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมีเหตุ <coughs> มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็นให้เกิดจุดพลิกผันหรือแปรเปลี่ยนไป อ่าซึ่งผมก็จะเจอเหตุแบบนี้ประจำเลย มันเกิดอะไรขึ้น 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 นะ อันนี้เป็นเบสิกเลยนะ ซึ่งจริงขั้นสูงเนี่ยมันจะต้องมาดูอีกทีนะว่ามันเกิดแน่ๆ
มีโปรโมชั่นปีใหม่ไหม เอาแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเลย ผมได้เอ่อให้ ในหลังไมค์ไป สองสาม คนละนะครับ ก็คือบางคนทักมาว่าคอร์สครูเตมีอะไรบ้าง นะ อยากเรียนให้ครบเลย พี่จะตั้งใจเรียนเลย ก็ได้ให้ไปทั้งคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง นะครับ รวม สามสิบ วัน แล้วก็คอร์สอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ อันนี้ก็มีซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองเหมือนกัน ก็เรียนอีก ห้า กับ ห้า เป็น สิบ วันนะ รวมแล้ว สี่สิบ วัน ลดทั้ง เอ่อ สิบห้า วันจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดทั้ง สิบ วัน ราคาจริงๆเนี่ย ไอ้ ห้า วันแรกเนี่ยมัน ห้า ห้าพันเก้าร้อย นะ แต่ตอนนี้ผมลดเหลือ สามพันห้าร้อย ซีซั่นสองก็ สามพันห้าร้อย ก็เหลือแค่ เจ็ดพัน รวมแล้วทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กับ เจ็ดพัน ที่ลด สอง สองรอบเนี่ย นะ ราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอาครบหมดเลย อยากเปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย ราคาอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ รวมแล้วเรียน สี่สิบ วัน เน้นๆ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเรียนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนได้ ผมเลยต้องสร้างคอร์สนี้แหละ ให้คุณเป็น pattern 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 และถ้าคุณทำตาม pattern คุณจะหันหลังกลับมาที เอ้า ฉัน ฉันมาไกลขนาดนี้ ฉันตื่นขนาดนี้ ฉันรู้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่ผมเป็น เพราะทุกอย่างที่เอามาสอนคือสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเอง